ครับต่อเนื่องกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับ คู่ของที่ลง คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ครับไปดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ขันดีอีกตัวหนึ่งนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องปิดกันแดดไว้นะครับแดดส่อง ลงมาหาเขานะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เดือยก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เดือยเม็ดกระสุนอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับดู ความสวยงามนะครับ ตัวนี้มีลักษณะเด่นก็คือหงอนนะครับนี่ครับอนาคตหงอนตั้งใหญ่แน่นอนนะครับ ตอนนี้ อยู่ในช่วงเต็มหนุ่มนะครับ ก็หางนี่ ยังไม่สุดนะครับ หางนี่ยังออกมาเรื่อยหางชัยยังไม่ออกนะครับ ก็เป็นไก่ กำลังเต็มหนุ่มนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับ อาจจะมืดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ก็งอน งอนสวยตั้งเปิดดีนะครับ ตาก็ ตาก็สวยนะครับ อ่าเป็นหู หูเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ขันดีนะครับขันตัดเหมือนกันนะครับแต่ ช่วงนี้ไม่ค่อยขยันขันนะครับ เนื่องจาก มีตัว เจ้าถิ่นเขาคุมไว้นะครับ ก็เลยจับขังกรงไว้นะครับตัวนี้ ตัวนี้เคยฝึกเชือกแล้วนะครับแต่พอดี ตัวใหญ่มาเวียนบ่อย มากวนเขาบ่อยผมก็เลยปล่อยที่จะ ขังไว้ในกรงนะครับ ตัวนี้เป็นสีประดู่ดงนะครับท่านไหนสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับตัวที่สองนะครับ ถ้าจะเอาสองตัวก็ ผมให้ราคาพิเศษนะครับ คู่กับคลิป กับกับตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองนะครับนี่ครับงอนก้ามปูนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าหงอนก้ามปูมันดียังไงนะครับแถวบ้านผมนี่ เขาว่ามัน ตัวไหนเข้ามาเนี่ยจะติดดีนะครับติดไวนะครับ ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับก็ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับต่อดีนะครับ หงอนก้ามปูนะครับนี่ เห็นไหมครับเหมือนก้ามปูนะครับ นับจาก จาก ที่สามลงมาจากอยู่จากที่สี่นะครับนะ นะครับ ครับไปดูคู่นะครับ ตัวนี้ก็จะแบ่งราคาหกร้อยบาทเหมือนกันนะครับ บอกราคาไว้ก่อนนะครับ หกร้อยบาทนะครับ แต่ถ้า เอาสองตัว ผมก็จะลด มาอยู่สองตัว หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าจะเอาคู่เขานะครับ ก็กับ คู่ของเขาก็จะเป็นลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าจะเอาสองตัวนะครับ แต่ถ้าอยากได้สองตัวก็ต้องไวหน่อยนะครับ บางที คู่ของเขาเนี่ยอาจจะไปแล้วนะครับ หรือตัวนี้จะไปก่อน อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวก็ตัวละหกร้อยนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็ตามนี้นะครับ